สวัสดีครับอะไร่ายอยู่ไหนกันอะยอยู่บ้านเหรอ <laughs> อะไรพี่นิว วันนี้โดนเฮ er, ียสวดทางออฟฟิศนานๆประชุมทีต้องโดนโดนกันทางออฟฟิศโดนกันให้หมด <c oughs> อีน้องมาร์คมาร์คมาเอรอมาร์คมาีแต่พี่ลงไลฟ์แล้วสวัสดีครับมาไลฟ์แป๊บหนึ่งเห็นแบบ พี่พี่เขาบอกว่าหายไปนานคิดถึงอะไรอย่างนี้คิดถึงจึงมาหาสวัสดีฮะ บ้านอารณุณนาบ้านอารณนิวเขาทำอะไรกันอยู่นะทำไมว่างมาดูไลฟ์ทุกคนเลยสวัสดีครับพี่โรอินเตอรแฟนสวัสดีครับเออใช่วันนี้โดนพี่นิวด่าเรื่องไม่ได้ด่าดิโดนพี่นิวว่าเรื่องที่เราโปะ๊ะไปสปอยอะไรอ่ะอ่าโปรเจกต์ลับ เกล็นเกลนก่อนนิดนึงน้ำตาลสวัสดีครับเพียสวัสดีครับคุณสุดยอดเมื่อไรจะได้นั่งบีเอ็มคุณสุดยอดล่ะครับสวัสดีฮะ ไม่รู้จะชวนคุยอะไรดีอ่ะไหนอลองชวนคุยหน่อยดิดะยจะนอนตอนไหนสักพักครับผมเดี๋ยวก็นอนแล้ว,วพี่เจมสวัสดีฮะยินยอดบุญได้เปล่าลองถามเปมครับ <c oughs> นี้ไปเจอเป็นเป็มไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้เหมือนแบบพออากาศเปลี่ยนเนาะแบบฝนตกฝนตกอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกให้ดูแลตัวเองดีๆเป็นห่วงเฮีย <c oughs> อยู่กับใครอยู่กับพี่ปามแล้วก็แม่ครับ ทานข้าวหรือยังคะทานแล้วขาผมเพิ่งไปทานอันนี้มาเพิ่งไปทาน U I มาอร่อยมากไม่ได้โปรโมทนะเราไม่ได้ค่ารีวิวด้วยแต่อร่อยมากเพิ่งไปทานมาเป็นบุฟเฟ่ห์ะใส่ตาสั้นเท่าไหร่ที่ยังใส่ตาบุ๋นสั้นไม่ได้เยอะเลยครับผมแต่บุ๋นเป็นคนที่แพ้แสงเลยแบบตัดแว่นแผ่อ้นี่กันแสงสีฟ้าแล้วแต่ที่จริงมันก็สั้นแหละแม่ก็เลยบอกให้ใส่ให้ตัดแว่นไปเลยเดี๋ยวใส่ตามันจะสั้นกว่าเดิม เราตัดแว่นฮะมันรีเฟกกระจกอะรีเฟกแว่นขอหวยหน่อยเอาเลขน้องเทามาไม่บอกหรอก <c oughs> เราขอเก็บไปถูกคนเดียวก่อนเดี๋ยวงวดหน้าค่อยบอก <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวงวดหน้าค่อยบอกงวดนี้เราขอถูกถูกคนเดียวกัน <c oughs> ถ้างวดนี้ถูกนะสักหกล้านเดี๋ยวจะถอยรถม่อีกคัน เพิ่อพอถอดแล้วปวดตาเลยปวดกระบอกตา <g ülme> <g ülme> อะไรแค่ไม่ให้เลขกระเบียนรถบอกขี้งกแหละไม่ได้ขี้งกสักหน่อยเห็นเฮียและขี้เกียจทำงานเลยไม่ได้ครับต้องไปทำงานนะฮะ เนี่ยจะลงอะไรกี่โมงเดี๋ยวสักพักครับผมเดี๋ยวก็ลงแล้วมาให้หายคิดตึงเฉยเพราะแบบเอาจริงเราหายไปนานจริงแหละช่วงนี้เราวุ่นวุ่นอยู่อะไรใหม่ได้ข่าวพ่อเริ่มเป็นพลโทแล้วเหรอมันอ๋อวันนี้มันสุก

เอาไงดีก็อยากจะบอกว่าคิดถึงมากๆนะครับผมก็คือแบบช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอีเวน์ไม่ได้เจอทุกคนเลยเนาะที่จริงก็อยากแบบให้ให้โควิดมันหายไปไวๆนะแล้วเราจะได้แบบเจอกันแบบเต็มๆสักทีไม่ใช่แบบห่างๆกันอยู่อย่างนี้อะครับผมก็ช่วงนี้ใครแบบใครที่กำลังสอบหรือแบบเ,เหนื่อยกับการทํางานก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับก็อืมอืม ก็เป็นกำลังใจครับผมสู้ๆการทำงานสู้ๆการสอบสู้ทุกอย่างเลยนะครับผมเลิฟยูนะครับอินเตอร์แฟนมิสยูด้วยเดี๋ยวเราไปละพรุงนี้ต้องตื่นแต่เช้าเนาะบายๆนะครับฝันดีฝันดีนะฮะบายบายครับฝันดีกุดไนท์บายบไปนะครับ ไม่เป็นหะรักนะครับบุย